ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ได้ดำเนินการคัดเลือกผลงานครูบุคลากรทางการศึกษา และสมาชิกชพค เพื่อรับรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการส่งเสริมสนับสนุนยกย่อง และผดุงเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ที่ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการ และสวัสดิภาพด้านสุขภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา โดยแบ่งผลงานเป็นสองด้าน ประกอบด้วย ผลงานด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพระดับประเทศจำนวน สิบห้า ผลงาน และผลงานด้านสุขภาพระดับประเทศจำนวน หก ผลงาน รวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด ผลงาน ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และรองชนะเลิศจำนวน ยี่สิบเอ็ด รางวัล จะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัลสูงสุดจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยจะได้รับรางวัลในวันครูแห่งชาติ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร และผู้ที่ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีระดับภาคและระดับจังหวัด จะดำเนินการมอบรางวัลในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานที่จัดงานวันครูของจังหวัดของสำนักงาน สกสค จังหวัด พร้อมกันทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ผู้ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ กลุ่มครูและคณาจารย์
รางวัลชนะเลิศนางอังคณาสแบงบานครูชำนาญการพิเศษจังหวัดสมุทรสาคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางจินตนาวงสุนทรครูชำนาญการพิเศษจังหวัดสุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวสุชาดาอูเงินครูชำนาญการพิเศษจังหวัดลพบุรี
กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา
รางวัลชนะเลิศนางจินตนาหลานเศรษฐาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ จังหวัดสกลนคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายอุเทนขันติยูผู้อำนวยการโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาจังหวัดเลย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนายพยัพสุวรรณิตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวคลองจังหวัดนราธิวาส
กลุ่มผู้บริหารการศึกษา
รางวัลชนะเลิศนางสาวณัฐินันท์พรามสัง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวนิรติสัยสิทธิรักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนายเอกศักดิ์จันทกลารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า
กลุ่มบุคลากรทางการศึกษา
รางวัลชนะเลิศนางสาวดวงใจแป้นโพกลางผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางยานิสาบางเมืองแสนนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษจังหวัดหนองคาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางภัทรมนพันพฤกษ์ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กลุ่มศึกษานิเทศ
รางวัลชนะเลิศนางสุชยาบำรุงกิจศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจังหวัดนครนายก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางขวัญเกื้อแสงแก้วศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจังหวัดสมุทรสาคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวทิตารีวิไลเลิศศึกษานิเทศเชี่ยวชาญจังหวัดมหาสารคาม
ผู้ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสุขภาพ กลุ่มบุคคลในประจำการ
รางวัลชนะเลิศนางสาวจินตนาเกตพิบูลครูชำนาญการพิเศษ กรุงเทพมหานคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายกฤษดาศรีฉ่ำผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสกุณารามจังหวัดชัยนาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนายเฉลิมเนาแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากออก จังหวัดเพชรบูรณ์
กลุ่มบุคคลนอกประจำการ
รางวัลชนะเลิศนางจารุณีสว่างปัญญาข้าราชการบำนาญจังหวัดขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายวิทูลนยุติข้าราชการบำนาญจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสดศรีสุทธการข้าราชการบำนาญจังหวัดน่าน
สกสค ลดภาระ ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความสุข